สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมภูนศักดิ์ศรีสุธาทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามอีกเคล็ดลับวิธีในด้านการเกษตรที่ลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ การที่เราจะทำนานั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยากอีกต่อไปในการโดยเฉพาะที่เราจะทำนาโยนวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการเพาะกล้านะฮะกับเครื่องโรยข้าวโรยดินสำหรับเพาะกล้านาโยนซึ่งผมอยู่กับเกษตรกรหรือว่าปราชญ์ชาวนาเกษตรกรท่านนี้ชื่อคุณมานัสชัยรัตน์ อยู่ในพื้นที่ของตำบลจอมหมอกแก้วอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับอยู่ด้วยกันตรงนี้สวัสดีครับคุณมานัสครับ
ครับผมสวัสดีครับ
คนนี้ถือว่าเป็นเจ้าของสูตรเลยนะฮะ วันนี้ยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลนี้ผ่านทางรักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับ
ครับผมได้ครับสำหรับเครื่องอุปกรณ์การเพาะนะครับเราจะทำแบบสำเร็จ ก็คือสำเร็จในขั้นตอนเดียวนะครับสำหรับเครื่องโรยข้าวโรยดินแบ่งเป็นสามกระบะนะครับกระบะตรงกลางจะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
กระบะซ้ายขวาสองข้างจะเป็นดินนะครับ
ครับ
หลักการในการทำงานก็เวลาเราผลักนะครับผลักไปดินดินก็จะลงครึ่งหลุมนะครับครึ่งหลุมของกระบะนาโยนแล้วก็
อือฮึ ครับ
เมล็ดพันธุ์ข้าวก็จะลงตามนะครับหลังจากขั้นตอนสุดท้ายก็ดินก็จะกลบ ปากหลุมนะครับเราสามารถผลักไปได้ทั้งซ้ายขวานะครับเราไม่ต้องยก ยกกระบะข้าวออกมาสลับกันนะครับเหมือนกับเครื่องทั่วไปนะครับ
ครับ
ส่วนประกอบในการทำเครื่องโรยข้าวโรยดินนะครับส่วนมากก็จะมี ตัวสำคัญก็จะมีเหล็กนะครับเหล็ก ของลูกล้อนะครับลูกล้อของประตูกับลูกปืนนะครับเขาเรียกว่าลูกปืน ยู พี ซี นะครับสำหรับ ใช้สำหรับ ประกอบกับเพลาอะไรทั่วไปนะครับจะเป็นลูกปืนตัวนี้แล้วก็เหล็กนะครับเหล็กข้ออ้อยข้ออ้อย ก็ สองนิ้วนะครับสำหรับใช้ตัวปั่นดินกับข้าวให้มันกลิ้งลงหลุมนะครับตัวนี้เป็นข้าวนะครับข้าวอยู่ตรงกลางแล้วก็ดินอยู่ซ้ายขวานะครับดินอยู่เวลาเราผลักไปดินตรงนี้ก็จะลงก่อนนะครับเสร็จแล้วเป็นข้าวนะครับแล้วก็เป็นดินนะครับดินกลบอีกรอบหนึ่งนะครับก็เสร็จขั้นตอนในการ
กลบดินอีกรอบหนึ่ง
เพาะข้าวสำหรับต่อถาดนะครับก็เสร็จไปหนึ่งถาด
หนึ่งถาด ครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้คุณชัยรัตน์สาธิตการทำงานของเครื่องโรยข้าวโรยดินตัวนี้นะฮะ ทำยังไงฮะ
สำหรับตัวนี้นะครับเราก็ผลักไปเลยนะครับผลักแล้วเราก็จะดูตรงท้ายนะครับว่าดินเต็มหรือว่าเต็มหลุมหรือไม่เต็มหลุมนะครับ
ใช้เวลาเร็วกว่าในการที่เราต้องใช้มือ
ครับจะใช้เวลาเร็วกว่านะครับในการใช้มือใช้มือก็จะเสียเวลาในการโรยข้าวโรยดินแล้วก็โรยข้าวอีกทีหนึ่งนะครับก็จะสามขั้นตอนสำหรับการโรยด้วยมือนะครับแต่สำหรับตัวนี้ก็สามารถทำเสร็จในขั้นตอนเดียวนะครับ
ครับอุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะ ใช้เวลาในการทำเนี่ยสักกี่ถาดนะ ที่เราเพาะ
ก็ตัวตัวนี้นะครับก็ประมาณ ร้อยถาดนะครับหนึ่งไร่
โอ้โห
ตัวนี้นะครับเราก็อุปกรณ์หาได้ง่ายนะครับ ในท้องถิ่นของเรานะครับ ก็คือตัวล้อลูกปืนแล้วก็เหล็กนะครับ เหล็กฉากหรือว่าเราไปซื้อจาก ร้านของเก่านะครับ มาประกอบก็เหล็กตัวนี้ก็สามารถอยู่ได้นานครับ เป็นตลอดอายุก็ประมาณก็จะเกือบร้อยปีนะครับ เราก็สามารถทำแล้วก็ประหยัดต้นทุนเราไปด้วยนะครับ
ครับ
เราไม่ต้อง ไปเสีย ต้นทุนในการซื้อเครื่องเพาะสำเร็จรูปจากโรงงานมาครับ
อืมลงทุนไปเท่าไหร่ฮะตรงนี้ชุดนี้
ก็ตัวนี้ก็ ห้าพัน บาทนะครับห้าพัน
ห้าพันบาท
บาท
ใช้ได้ตลอดปีเลย
ใช้ได้ตลอดนะครับ
อ่า
ก็มันก็ไม่ตากแดดตากฝนนะครับก็ไม่มีการเสียหายอะไร
อ่า
เพราะว่าเราทำโครงสร้างมาแบบง่ายๆนะครับทุกคนสามารถนำไปเลียนแบบได้
นะฮะ
สามารถประหยัดต้นทุนในการเพาะข้าวเพาะดินแล้วก็ลดต้นทุนในการทำนาด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้งสองถาดนะครับ หรือว่าถาดทั้งสองแบบ ก็คือแบบ สี่ร้อยสามสิบสี่ หลุมกับ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลุมนะครับ ก็เครื่องตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ
อายุการใช้งานนี่นานไหมฮะ
ก็สิบปีนะครับ
ใช้ได้นาน
อยู่ที่การดูแลของเรานะครับ
โอ้โห
โยนเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องเอากลับเข้าไว้ในที่ร่มนะครับก็สำคัญอย่าให้โดนแดด
ครับ พูดง่ายๆวัตถุดิบก็มีอยู่ในชุมชนหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะหลังจากที่เราโรยข้าวโรยดินเสร็จอะ กี่วันถึงจะออกมาเป็นต้นกล้าเอาไปปลูกได้
ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการโรยข้าว แห้งนะครับ หรือว่าดินแห้งเราก็สามารถเก็บไว้เป็นเดือนก็ได้นะครับสำหรับข้าวใช้เครื่องตัวนี้นะครับ เราจะใช้ดินแห้งและข้าวแห้งนะครับ แล้วก็เก็บไว้แล้วสถานที่เราเตรียมพร้อมไว้แล้ว เราก็สามารถนำไปวางในสถานที่เราได้ ก็สำหรับข้าวนาโยนก็ ระยะเวลาก็ สิบห้า วันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็สามารถโยนได้หรือว่าระยะ ความยาวของกล้านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณคืบหนึ่ง เราก็สามารถนำไปโยนในแปลงนาเราได้นะครับสำหรับกล้านะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือผลผลิตที่ได้จากการเพาะกล้านาโยนของคุณพี่มานัทชัยรัตน์ข้างหลังนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรฮะ
ก็กข้อหกนะครับสำหรับข้าวตัวนี้ก็เราจะใช้วิธีการดูแลก็จะใช้ปุ๋ยสั่งตัดนะครับ
อ่า
ในการดูแลรักษาการให้ปุ๋ยนะครับ
อืม
เราก็เน้นจากการที่เราทำนาโยนครับ นาโยนลดต้นทุนได้ส่วนหนึ่งเราก็การใช้ปุ๋ยเราก็จะใช้ปุ๋ยสั่งตัดนะครับปุ๋ยสั่งตัดมา
ครับ
ดูแลต้นข้าวนะครับ ก็เราสามารถประหยัดต้นทุนได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ
อืมข้าวงามเลยทีเดียวปลูกในช่วงไหนฮะเนี่ย
ครับ ก็ตัวนี้ข้าวตัวนี้ก็โยนเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหานะครับก็เก็บเกี่ยวก็
อืม คาดว่า
ประมาณ ห้าธันวานะครับห้าธันวาก็จะเก็บเกี่ยว
ครับ
โยนวันแม่เกี่ยววันพ่อครับ
อืมครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะเราสาธิตขั้นตอนวิธีการทำให้ดูกันคร่าวๆตรงนี้ใครที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมติดต่อครับคุณพี่มานัสชัยรัตน์กันโดยตรง ติดต่อเบอร์ไหนดีฮะ
ก็ถ้าเบอร์โทรนะครับก็ศูนย์แปดสามนะครับเจ็ดหกห้าหกสองศูนย์หนึ่งนะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่อำเภอแม่ลาวนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับ
ครับ วันนี้ทีมงานของรักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมนะฮะติดตามคลิปเกษตรที่น่าสนใจทางเว็บไซต์ รักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้ผมภูลศักดิ์ศรีสุธาและทีมงานและก็คุณพี่มานัสชัยรัตน์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ